วันนี้พระเอกก็มาจ่ายอีกแล้วค่ะ พายายเจิ้มมาจ่าย มาซื้ออุปกรณ์ทำฝ้า หมดไปอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะกลับบ้าน หลานก็อยู่กับพี่สาวค่ะ โอเคยังสี่ด้านเอาอุด เตฟานอุส มาที่ไหนมาที่โกบอนค่ะ Var är bilen? Så liten. Finget. มาโกบอนโกบอนโกด่านคุณทศ
Nej, fan.
พูดมาโกบอนพูดละค่ะ ไม่เห็น
Ska vi turn?
ไปขับรถไป
Jag kan sitta där och vänta hela veckan lite.
โกบอน ก็ทางเข้าอยู่ที่ไหนที่
Kommer han före mig den där jäveln, men han får åka före mig. Så det är lugnt.
ด่านคุณทศค่ะโกบอนด่านคุณทศนะคะอันนี้ก็กลับบ้านค่ะกลับบ้านนะคะกูก็ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะพระเอกเราใจหายร้อนพนักงานโดนพูดไม่บ่ได้ถ่ายชมวิวไปนะคะอยู่บนรถมีดอกไม้ด้วยด่านคุณทศแล้วก็มีอะไรมีบิ๊กซีด้วยบิ๊กซีจากนี้ไปบ้านยายจื้อกี่กิโล
Biggie, biggie, Z.
ไม่ไกลค่ะสี่สิบห้าโลไปชัยภูมิก็แปดสิบโลมาที่นี่ใกล้บ้านหน่อยก็มีโลตัสด้วยจะไปโลตัสขับย่าโมเลยค่ะย่าโมลูกหลานมาด่านคุณทศนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะตู้ชุมพลนะคะย่าโมมาย่าโมแล้วค่ะ
Vad är det för wrong town? What came in on drive for?
กินอย่างเดียวบ่ต้องเว้าหรอกค่ะ เนาะพระเอกเนาะ ซื้อของค่ะ ซื้อของด่านขุนทด เอาหลานไว้กับพี่สาวหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย เป็นไดผู้นี่ค่ะทุกคน ยายเจิมก็เว้า ลำดีลำไรพระเอกอะตัวที่เว้าลำดีลำไรแต่เอาแต่ก็ห่วงหลานซะเนาะเขาอยู่ได้อยู่ดอกว่าซั่นว่า จักแล้วฮอดบ้านมันก็สิรู้ว่าสิเป็นจั่งใด สวัสดีค่ะทุกคน God jul Merry Christmas ค่ะ มานั่ง ยามกลางคืนมื้อนี้ดึกๆสี่ทุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าไปซื้อของมาก็ต้องมาดูหลาน ป้อนข้าวหลานอาบน้ำให้หลานหลานก็นอนอยู่กับพี่สาวแล้วก็มา ยังก็มาแพ็คไอ้ เนื้อหมูนะคะซื้อเนื้อหมูมาใส่ช่องฟิตไว้ค่ะเพราะว่าอยู่ อยู่เมืองไทยยายเจิ้มกับพระเอกก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่สวีเดนค่ะซื้อของมา เก็บไว้ค่ะทุกคนมาไว้กินค่ะใส่ช่องฟิตมันก็สดเหมือนเดิม แต่คนไทยเราเขาไม่ชอบกินอย่างนั้นใช่ไหมคะ ก็เหมือนไม่ต้องว่า ครอบครัวอื่นค่ะครอบครัวยายเจิ้มพี่สาวยายเจิ้มอย่างเงี้ยพี่สาวยายเจิ้มครอบครัว ของยายเจิ้มนะคะพี่สาวใหญ่พี่สาวน้อยหรือว่าลูกๆหลานๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยซื้อของมาใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินเขาบอกว่ามันไม่ไม่เหมือนของสดซื้อสดๆนะคะทุกคนก็จะซื้อมาได้กินแค่วันเดียวหรือสองวันแค่นี้ค่ะพวกเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อมากินแค่ใส่ช่องไว้เอ่อใส่ตู้เย็นไว้กินแค่สองวันอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละ เขาบอกว่ามันไม่สดมันไม่ใช่หรอกนะคะทุกคนซื้อของมาใส่ช่องฟรีซไว้มันก็เหมือนสดๆนะคะ มันก็อร่อยเหมือนกันค่ะยิ่งยิ่งสดด้วยค่ะ นั่นล่ะวันนี้ก็ไปซื้อของนั่นล่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะหรอกค่ะ เพราะว่า มันก็ไม่สะดวกที่จะถ่าย พระเอกด้วยนะคะอยู่นี่ล่ะพระเอกคิดฮอดบ้านค่ะทุกคนมื้อนี้จม คิดฮอดอาหารอันนี้ก็เป็นเวลาตอนนี้เขาก็เป็นการกินแล้วค่ะกินเลี้ยงเริ่มกินเลี้ยงแล้วเนี่ยค่ะคิดฮอดอาหารก็เลยบอกว่าถ้าบ่มาปีหน้า ถ้ามาปีหน้าก็มาเดือนกุมเดือนมกราก็ได้ก็รอดูว่าก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนั่นแหละค่ะก็เข้าใจ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะทุกคนเข้าใจว่า ครอบครัวใช่ไหม อืมมันสำคัญจะต้องอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะก็อยากอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ย มันเป็นวันสำคัญของพ่อไอ้ ของพวกเพิ่นนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะ อืม หลานก็อยู่กับพี่สาวก็ตอนที่ไปซื้อของนั่นก็พี่สาวก็พออยู่เบิ่งได้อยู่ดอกค่ะ นั่นล่ะแต่ก็ว่าจะบ่อยากไปแบบนี้อีกดอกไปก็ห่วงแต่หลานยายเจิมก็จ่มพระเอกก็ว่าเธอสิเว้าอิหยังดูแท้มันก็ห่วงหลานเนาะค่ะทุกคน นั่นล่ะ ก็หลานก็ดื้อน่ะนะซนนั่นน่ะพี่สาวยายเจิมก็ก็รู้อยู่ว่าเพิ่นบ่อันแข็งแรงเพิ่นก็ย้านเพิ่นเบิ่งบ่ได้นั่นน่ะค่ะทุกคนแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ปิ่นโตก็เห็นย่ามาก็วิ่งมาหาค่ะปิ่นโต เด็กชายปิ่นโต น่ารักน่าชังนั่นแหละค่ะคนซนคนดื้อ เอาใกล้สิปีใหม่แล้วค่ะทุกคนอีกบ่กี่มื้อแล้วค่ะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะมื้ออื่นน่ะมั้ง มื้ออื่นมื้อฮื้อวันที่ยี่สิบหกเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหกวันศุกร์เดินทางกลับบ้าน ก็มาได้หยุดเป็นอาทิตย์นะคะทุกคนนั่นแหละ กลับมาบ้านใครอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพก็กลับมาบ้านฉลองปีใหม่กับครอบครัวนะคะยายเจิมก็ใกล้สิปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยกลับบ้านค่ะขอบคุณที่มาฟังมารับชมยายเจิมนั่งเว้าอยู่หม้องเก่าจั่งซี้ล่ะมีเวลาก็คุยแบบนี้ล่ะมื้อนี้บ่ได้ถ่ายดอกทองอุไรให้เบิ่งสองมื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายดอกทองอุไรให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมแล้วก็พระเอก พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.